ภาพกลยุทธ์การลงทุนในปี หกสิบเก้า ผมคิดว่าตลาดหุ้นน่าสนใจน่าเอ่อเรียกว่าตลาดหุ้นยังคงสดใสนะครับแต่คงเน้นเป็นการลงทุนในต่างประเทศนะครับจากเศรษฐกิจโลกที่ยังขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับเรื่องของเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาเนี่ยยังเกาะกระแสที่ยังสามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยยังขยายตัวได้ดีนะครับสร้างโอกาสสร้างกำไรได้ยังขยายตัวได้อย่างต่อได้ได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าปีนี้ก็ยังเป็นปีที่ของตลาดหุ้นนะครับโดยที่ธีมที่หนึ่งก็คือเรียกว่าเลือกประเทศที่มีศักยภาพเติบโตสูงนะครับจากมาตรการเรื่องของภาครัฐนโยบายการคลังที่ดีนะครับก็ได้แก่สหรัฐอเมริกาเวียดนามแล้วก็อินโทษครับสหรัฐอเมริกาอินเดียแล้วก็เวียดนามนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือธีมเกาะธีมก็เกี่ยวข้องกับด้าน เอ ไอ แล้วก็ Megatrend ที่เป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับก็ได้แก่ธุรกิจ เอ ไอ Ecosystem Healthcare รวมถึงกลุ่มสาธารณูปโภค Utility ด้วยนะครับที่ขยายตัวตามกลุ่มนี้นะครับส่วนธีมที่สามแน่นอนความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความผันผวนเข้ามาเราจะเน้นเรื่องของการลงทุนที่เป็นกรอบป้องกันความผันผวนก็คือได้แก่พันธบัตรสหรัฐระยะสั้นนะครับทองคำแล้วก็น้ำมันที่จะเข้ามาช่วย hedging กับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในพอร์ตเราจริงๆในส่วนของพันธบัตรไทยระยะยาวนะครับจริงๆก็มันผ่านจุดต่ำสุดจากความคาดหวังของการลดดอกเบี้ยไทยไปแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมานะครับจากหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้สาธารณะที่เราปรับตัวสูงขึ้นตอนนี้มาอยู่ใกล้ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วนะครับอันที่สองก็คือความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจที่มันเติบโตค่อนข้างช้านะครับทำให้เรื่องของตัว credit rating ของ พันธบัตรไทยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับลงได้ในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ตัวยิวพันธบัตรไทยระยะยาวเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นนะครับก็ทำให้นักลงทุนถ้าลงทุนในพันธบัตรไทยระยะยาวเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสขาดทุนได้นะครับอันนี้เราก็เลยพยายามให้หลีกเลี่ยงนะครับ
หมายถึงว่าประมาณถ้าอายุห้าปีขึ้นไปถูกไหมคะ
จริงๆอายุของพันธบัตรระยะยาวส่วนใหญ่ก็จะวัดกันสิบปีขึ้นไป
สิบปีขึ้นไป
นะครับ
อ๋อสิบปีขึ้นไป
ครับผม
ค่ะแต่ว่าระยะสั้นยังยังลงทุนได้
จริงๆระยะสั้นยังลงทุนได้นะครับแต่ก็ดอกเบี้ยมันก็อาจจะต่ำกว่าฝั่งสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราแนะนำให้กระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศมากกว่าที่เป็นพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นครับ
ก็เหมือนกับพอๆกับ ใช่ แต่ว่าพันธบัตรเอ่อระยะยาวของสหรัฐก็ยังไม่น่าลงทุนใช่ไหมคะ
พันธบัตรระยะยาวสหรัฐในปีนี้เนี่ยเราคิดว่ายิวมันน่าจะมีการดีขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถือไปก็มีโอกาสติดลบได้เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นลงทุนในพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสได้ capital gain จากทิศทางดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับลดลงมากกว่าแล้วก็ดอกเบี้ยเขายังอยู่ระดับสูงด้วย
อ๋อ
ทำ return ของ
นะฮะ
ไอ้ บอลสหรัฐที่เราได้ discount inflation ไปอย่างครับเพราะเขาค่อนข้างสูงไปแล้ว
จริงๆก็จริงๆ inflation ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้มันปรับลดลงมาเรื่อยๆจากที่มันช่วง peak ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตอนนี้มันปรับลดลงมาเรื่อยๆอยู่ระดับประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับคือถ้าผลตอบแทนของนักลงทุนนะครับก็ถ้าดูในเรื่องของ yield ที่ได้บวกกับ capital gain เนี่ยก็อาจจะยังเหนือกว่าตัวเงินเฟ้ออยู่นะครับ
ไอ้ตัว yield gap ระหว่าง ไทยบอลกับ ยู เอส bond นี่เป็นยังไง
ตอนนี้ถ้าไปดู yield gap นะครับของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยอยู่ระดับประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นิดๆ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ของไทยตอนนี้อยู่ระดับประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเท่านั้นเองนะครับมันห่างกันค่อนข้างมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ลงในส่วนของ ตราสารหนี้สหรัฐระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสได้ return ที่ดีกว่า
และปีนี้เรามองว่าไอ้ตัวความกังวลเรื่องของ bubble เนี่ยมันจะมันจะยังอยู่ในของในฝั่งฟินเทคสหรัฐ หรือไม่
คือคือก็คิดว่ามีนักลงทุนที่อาจจะกังวลเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือด้วยราคาหุ้นที่มันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าจุดที่มันแตกต่างถ้าเทียบกับช่วง dot-com bubble นะครับก็คือหนึ่งเรื่องของตัวเม็ดเงินที่เข้ามาลงทุนใน เอ ไอ ตอนนี้มันจะเป็นกระแสเงินสดนะครับจากบริษัทที่มันมีรายได้อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับพวกกลุ่มพวก Google Facebook Amazon พวกนี้คือเขาก็ขยายการลงทุนในกลุ่ม เอ ไอ แต่ว่าก็เรียกว่าอาจจะใช้เม็ดเงินที่ยังไม่ได้ถึงกับเป็นเงินกู้นะครับอันที่สองก็คือเรียกว่าในส่วนของการ bubble เนี่ยก็คือเรียกว่า ทุกคนเข้ามาแห่จดทะเบียนในตลาดนะครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจ เอ ไอ เข้ามายังไม่มีรายได้เข้ามาเลยเนี่ย ก็เรียกว่าตอนนี้มันยังอยู่ระดับต่ำนะครับยังไม่มี ไอ พี โอ เข้ามาที่มันเยอะๆจนน่ากังวลมากว่าธุรกิจมันไม่มีรายได้แต่มันราคาหุ้นมันวิ่งอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนใน เอ ไอ ปีนี้ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับแล้วผู้ใช้งานเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปก็คือมันยังมีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดลองคิดง่ายๆว่าตอนนี้คนใช้งาน Facebook อยู่สักประมาณ สามพัน ล้านคนคนใช้งานใช้งาน เอ ไอ ยังยังยังไม่ถึง สามพัน ล้านคนแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่บริษัทต่างๆเนี่ยจะมีการเก็บรายได้จากผู้ใช้งานที่ เอ ไอ ที่มันเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ยังมีเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง